Test ตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวนี้ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จ่ายไฟเข้ามาที่ สิบสี่ โวลต์ สิบแปด แอมป์นะครับ จ่ายเข้าด้านแบตเตอรี่ด้าน input นะครับ เปิดนะครับ ตอนนี้ไฟจ่ายออกมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนในช่อง YouTube ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูน และก็ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อประเสริฐ เอฟ เอ็ม ลำพูนครับ วันนี้เจอกันดึกหน่อยนะครับ ตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับ ของวันที่ เจ็ด นะครับ สิงหาคม วันนี้มาซ่อม อินเวอร์เตอร์ off grid นะครับ เป็น pure sine wave ตัวใหญ่มากนะครับ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้เดี๋ยวจะ test ให้ดู อาการของตัวนี้นะครับ เปิดแล้วตัดนะครับ ไฟไม่จ่าย บอร์ด อี จี เอส มีปัญหานะครับ หายังไงก็หาไม่เจอก็เลยเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับ พอดีมีสำรองไว้อยู่นะครับ เป็น อี จี เอส อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็ที่ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีเขียวนะครับ เป็นบอร์ดสีเขียว เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับ โดยการจ่ายแหล่งจ่ายเข้าไปนะครับ สิบสี่ โวลต์ สิบแปด แอมป์นะครับ เปิดนะครับ สังเกตดูนะครับ เปิดครั้งแรกจะมีไฟเตือนนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ต่อจากแบตเตอรี่นะครับ ต้องปิดและเปิดใหม่นี่นะครับ ดูไฟจากตัว C นะครับ ออกมาอยู่ที่ สี่ร้อย โวลต์เลยทีเดียวนะครับ เท่าที่ดูอุปกรณ์ในบอร์ดนี้นะครับ ดูเหมือนจะอึดมากนะครับ ก็ดูหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงมี สี่ ตัว ตีไปเลยตัวละ ห้าร้อย วัตต์นะครับ สี่ ตัวก็เป็น สองพัน วัตต์พอดี แล้วก็ดู MOSFET นะครับ MOSFET จะใช้อยู่ สี่ ตัวนะครับ ต่อหม้อแปลง หนึ่ง ลูกนะครับ สี่ ตัวหม้อแปลง หนึ่ง ลูกนี่นะครับ นี่จะเป็นด้าน converter นะครับ ด้าน converter ทั้งหมด แล้วก็มีชุดไฟเลี้ยงนะครับ ชุดด้านนี้นะครับเป็นไดโอด นี่นะครับเท่าที่เห็นก็มีอยู่แปดตัวนะครับแปดตัว ก็หม้อแปลงหนึ่งลูกต่อไดโอดสองตัวนะครับเป็นไดโอดสองขา ทำงานร่วมกันนะครับ ตอนนี้มีไฟเข้าที่ตัว C เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จ่ายออกเป็นสองร้อยยี่สิบเรียบร้อยนะครับดูคลื่นเป็น pure sine wave นะครับ โวลต์อยู่ที่สองร้อยโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ วี อาร์ ตัวนี้ขึ้นนะครับ เพื่อ ปรับแรงดันนะครับ นะครับ อ่าปรับได้แล้วนะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ กับ Input นะครับ ด้านแบตเตอรี่ขั้วใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีสายเยอะแยะเลยนะครับพ่วงมาแบบนี้ ใช้อยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับเครื่องนี้ ดูจากหน้าเครื่องนะครับเขาบอกว่า ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับ Pure Sine Wave ตอนนี้ไฟที่ตัว C นะครับ มีที่สามร้อยเก้าสิบห้าโวลต์ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับไปยังสวิตช์โหลดนะครับแล้วก็โหลดของผมเป็นหลอดไฟนะครับ นี่หนึ่งร้อยวัตต์ครับโอ้ไฟแจ้งมากนะครับสว่างมาก โวลต์ไม่ลดเลยนะครับ คิดว่า มาจากผลพลอยได้ด้าน converter นี่แหละครับหรือว่าภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับ เท่าที่ดูนะครับนะขุมพลัง ด้าน ไฟ high volt นะครับมีเยอะมากนะครับนี่ แต่ที่ผลิตไฟเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับชุดที่แปลงไฟจาก high volt สี่ร้อยโวลต์นะครับเป็นสองร้อยยี่สิบมีแค่สี่ตัวนะครับที่เอาไปใช้งาน จะแรงไม่แรงก็ อยู่ที่ ด้านขุมพลังด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่แปลงไฟก็ต้องเป็นเบอร์ใหญ่ๆด้วยนะครับถ้าเบอร์เล็กก็คงจะไม่ไหวนะครับ ตอนนี้จ่ายออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โหลดสว่างมาก ไฟไม่ตกด้วยนะครับเป็นคลื่น pure sine สวยงาม ไฟด้าน ดี ซี นะครับจ่ายออกมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับใช้อยู่ที่สิบแอมป์ ครับหนึ่งร้อยวัตต์หลอดไฟนะครับโหลดโหลดหนึ่งร้อยวัตต์ ใช้ไฟด้านแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่สิบแอมป์นะครับที่สิบสี่โวลต์ เอาละครับตอนนี้ก็ได้เอา switching สิบสองโวลต์นะครับ ที่ ยี่สิบหกแอมป์นะครับ เอามาทดสอบ เดี๋ยว เปิดอยู่นะครับเรามาใช้โหลดสองร้อยห้าสิบกันนะครับ โหลดสองร้อยห้าสิบนะครับดึงกระแสอยู่ที่สิบเจ็ดแอมป์นะครับ สว่างจ้าเลยครับตอนนี้ เดี๋ยว ใช้ร้อยแอมป์นะครับ ใช้ร้อยวัตต์นะครับ กับสามร้อยวัตต์ สามร้อยวัตต์ ไม่ได้นะครับ ตัด ต้องไปลองกับแบตเตอรี่อีกทีนะครับ ขอจับดูก่อนนะครับ ยังไม่ร้อนนะครับ ตัวเล็กๆด้าน converter ยังไม่ร้อนนะครับ เย็นๆเลยนะครับ จับดูไดโอด ก็ไม่ร้อนนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เป็นคลื่น พี แอล ไซ เวฟนะครับ สวยงามนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ใช้ได้นะครับ